เปิดภาพโด่ง สิทธิพรวัยใกล้เลขห้าล่าสุดเปลี่ยนไปแบบนี้ เชื่อว่าแฟนละครต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเขาเป็นอย่างดีเลยล่ะคะสำหรับโด่ง สิทธิพรนิยม อดีตพระเอกชื่อดังในยุค เก้าสิบ ที่ก้าวเข้าสู่เส้นทางวงการบันเทิง จากการชักชวนของผู้กำกับดังอย่างพจน์อานนท์โดยเริ่มงานแรกนะคะ โด่งก็เริ่มจากการถ่ายแบบก่อน จากนั้นนะคะก็มีถ่ายรูปถ่ายแบบถ่ายโฆษณาแล้วก็เล่นละครเล่น เอ็ม วี เพลงนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะโด่ง สิทธิพรก็ยังคงรับงานในวงการบันเทิงให้ได้เห็นอยู่บ้าง และตอนนี้นะคะเขาก็ได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับยุ้ยปัทมาวันลูกสาวของพ่อรองนะคะ แล้วก็มีพยานรักอีกหนึ่งคนด้วย เป็นลูกสาวนะคะ ชื่อน้องพิมมี่แล้ววันนี้นะคะ ทาง SharingNews ก็จะพาไปส่องภาพล่าสุดของโด่ง สิทธิพรในวัย สี่สิบเจ็ด ปีกันจ้า ไปดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน ไปชมภาพกันเลย หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ